สวัสดีครับ สวัสดีชาวร้องเพลง ดอทคอม ทุกคนเลยนะครับ กลับมาพบกับครูฟิล์มอีกแล้วนะครับ ในรายการที่จะนำเสนอนะครับ trick ดีๆสำหรับคนร้องเพลงโดยเฉพาะครับ วันนี้นะครับครูฟิล์มจะมาสอนนะครับวิธีการเปลี่ยนคีย์เพลงใน YouTube เปลี่ยนได้เลยบนหน้า YouTube ไม่ต้องรอเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าครูฟิล์มคือใครนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับครูฟิล์มนะครับเป็นเจ้าของและผู้ก่อตั้งร้องเพลง ดอทคอม รวมถึงดำรงตำแหน่งเป็น vocal counselor ครับเป็นที่ปรึกษาทางด้านเสียงทั้งด้านการพูดและการร้องให้กับทุกๆ คนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มต้นหรือเป็น professional ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับสามารถติดตามร้องเพลง ดอทคอม ได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ร้องเพลง ดอทคอม เอ่อ Instagram ร้องเพลง ดอทคอม ไลน์ ของร้องเพลง ดอทคอม นะครับรวมถึงเว็บไซต์ร้องเพลง ดอทคอม ที่จะมีบทความต่างๆ ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงครับรวมถึงที่นี่ด้วยนะครับที่ร้องเพลง ดอทคอม ที่เป็น YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ครูฟิล์มด้วยนะครับเอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับแต่กี้ครูฟิล์มบอกไปว่าครูฟิล์มจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนคีย์บน YouTube ทุกคนก็งงว่าฮะ YouTube มันเปลี่ยนคีย์ได้ด้วยเหรอ จริงๆ เรารู้อยู่แล้วว่า YouTube มันสามารถที่จะเปลี่ยนความช้าความเร็วในการเล่นวิดีโอได้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีว่าทำอย่างไรนะครับ ถึงจะสามารถเปลี่ยนคีย์เพลงได้ด้วย ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ render ไม่ต้องรอ process ใด ๆ เลยนะครับ และที่สำคัญเวลาใช้เนี่ยใช้ง่ายมาก เวลาเราอยากร้องคาราโอเกะที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ เปิดจาก YouTube เนี่ยแล้วคีย์มันไม่ตรงกับคีย์ที่เราร้อง เราก็ปรับขึ้นปรับลงได้เลย เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปดูขั้นตอนกันนะครับอ่ะมาที่หน้าจอนะครับครูฟิล์มแนะนำนะครับว่าจะต้องเป็น Chrome หรือเป็น Opera นะครับ แต่คิดว่าใช้ Chrome น่าจะใช้ Chrome กันเกือบทุกบ้านแล้วมั้งเนาะ ก็นะครับเปิดเบราว์เซอร์ที่เป็น Chrome ขึ้นมานะครับ และเราต้องไปโหลดนะครับ extension ส่วนเพิ่มส่วนต่อขยายนะครับ ที่ชื่อว่านี่นะครับดูเลย Music Speed Changer นะครับ ให้ทุกคนนะครับไปค้นหาส่วนขยายนี้นะครับบน Chrome Web Store นะครับอ้าวกด Enter ไปเลยนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีส่วนต่อขยายอันนี้ขึ้นมาเห็นไหม Music Speed Changer ที่มันเป็นโลโก้สีฟ้าๆรูปลูกศรชี้ขวานะครับอ่ะอันนี้เราคลิกไปเลยนะครับ จากนั้นเห็นไหมมันจะมีเขียนว่าเพิ่มใน Chrome นะครับ หรือ add to Chrome อันนี้แล้วแต่ภาษาของเบราว์เซอร์เราใช้ภาษาอะไร เพิ่มใน Chrome เพิ่มกดปุ๊บ ปึ้งกด add extension นะครับ กด add extension จากนั้นมันจะขึ้นมาเตือนว่าเออมันได้ add แล้วนะนู่นนั่นนี้นะครับอ่ะแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ถ้าเราลงสำเร็จปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้ว่านำออกจาก Chrome แต่เราไม่ต้องนำออกนำออกก็คือเอามันออก เราไม่เอาออกนะ <laughs> เราจะต้องใช้อย่างนี้นะครับ บางคนที่ยังไม่เคยลง extension นี้มาก่อนเนี่ย บางทีมันอาจจะให้เราปิดเปิด Chrome แบบปิดแล้วค่อยเปิดมาใหม่ก็ได้ มันจะให้ restart นะครับ แต่ว่าในเคสนี้ครูฟิล์มเคยลงแล้ว อาจจะไม่ต้องปิดเปิดใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยพอเราลงเรียบร้อยแล้วเราจะเช็คว่าเรามี Extension นี้อยู่ใน Chrome หรือยัง ให้ไปที่ขวาบนนะครับ ขวาบนของของ Chrome จะสังเกตว่ามันจะมีรูปจิ๊กซอว์ใช่ไหมกดปุ๊บนะครับมาลองเลื่อนหาดู นี่ไง มีเรียบร้อย Music Speed Changer มาเรียบร้อยแล้วเห็นใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้แสดงว่าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมาก เอาจริงง่ายจริง ลองดูครับ อ่ะ เราไปลองที่ไปที่ YouTube เลย อ่ะ อันนี้คือพิมพ์ไปที่ YouTube อ่ะ คุณพิมพ์จะลองเปิดคาราโอเกะนี้นะครับ แล้วก็จะลองเปลี่ยนคีย์ดูแล้วกัน นี่เป็นคาราโอเกะนะ ทุกคนได้ยินเนาะ จะไม่ยอมให้เธอจากไป นี่คือนี้ฮะ คีย์นี้กดอันเออมีในให้แก้ตัวนะครับ มันคือคีย์นี้เนาะโอเคนะ ทีนี้เราลองดูนะครับ เราลองเปลี่ยนคีย์ดู เราไปที่รูปจิ๊กซอว์ด้านบนขวานะครับ กดคำว่า Music Speed Changer มันจะขึ้นมาเป็นหน้าจอสีฟ้าแบบนี้เห็นไหม แล้วลองกด play ดูครับ อันนี้คือคีย์ปกติ สายไป เนี่ยคือคีย์นี้นะครับอ่ะที่เราจะลองเปลี่ยนคีย์กดกดขึ้นหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งเซมิโทน สูงขึ้นละ สูงขึ้นอีกได้ สูงขึ้นอีกก็ได้ หรือจะลงต่ำเลยก็ได้ครับ มันก็ต่ำละ ได้หรือเปล่าต่ำแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้คีย์ไม่รู้นะ <laughs> ก็สามารถที่จะเปลี่ยนคีย์ได้เลย เพราะฉะนั้นเรารู้ก่อนว่าเราจะเพิ่มคีย์ไปกี่เซมิโทนนะ บวกหนึ่งก็คือขึ้นไปหนึ่งเซมิโทนนะฮะ ลบหนึ่งก็คือลบลงมาหนึ่งเซมิโทนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถทำได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอใดๆเลย และที่สำคัญมันสามารถปรับความเร็วได้ด้วยนะ ลองดูนะครับ คุณจะลองปรับความเร็วให้ดูนะ เร็วเลยเห็นไหม ตึ้งตึ้งตึ้งโอ้โหเร็วมากเลยนะครับ ก็สามารถปรับได้ หรือว่าเราจะกดที่ลูกศรนี้ก็ได้ครับอ่าลูกศรวงกลมย้อนกลับนะ ลูกศรย้อนกลับนี่คือมันจะกลับมาที่ที่ค่าเริ่มต้น สมมติว่าอันบนเนี่ยเรา pitch ไปที่บวกหกอีกบวกห้าอย่างเงี้ยครับ เราต้องการกลับไปที่ศูนย์นะครับ เราก็กดปึ้งมันก็มาที่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปรับสองอย่างได้เลย จริงๆเราปรับจูนได้แต่ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ใช้แค่ pitch shift ขึ้นไปหรือว่า shift ลงมา แล้วก็ใช้ tempo แค่นั้นเองเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ สามารถทำได้กับทุกๆไฟล์ เรามาลองดูกับคลิปอื่นดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเม
อันนี้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ทำกะเพรานะครับ จากช่องช่องกิ๊กอินเมกา เราจะลองเปลี่ยนเสียงคุณกิ๊กนะ ให้ขึ้นสูงนิดนึงนะครับ
กาอีกแล้วนะคะ
<laughs> ลองดูนะครับ
วันนี้เจอกันที่บ้านนะคะกิ๊กจะพาทุกคนมาทำอาหารเย็นทานกันค่ะ
ไปที่ Music Speed Changer ฟังนะ
วันนี้กิ๊กจะทำอาหารให้ไทเลอร์แล้วก็พี่ชาย
เสียงสูงละ
เพราะฉะนั้นแล้ว
สูงละ
เมนูวันนี้เป็นเมนูง่ายๆ ผักไม่เยอะ เพราะว่าพี่ชายไทเลอร์เนี่ยเลือกกินมากเลยนะคะ ก็เห็นหลายคนเม้นถามมาว่าทำไมไม่ทำอาหารให้พี่ชาย
เห็นไหมครับ
ลองทานบ้างค่ะ
อ้อเห็นไหมครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับ
ให้เลยเนี่ยค่อนข้าง
อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็แนะนำมากๆนะครับ Music Speed Changer นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง ก็สามารถคลิกได้เลยนะครับ ไปที่ Music Speed Changer ก็จะมีว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนพัฒนาอะไรแบบนี้เขาจะมีแอปด้วยนะ ซึ่งจริงๆอ่ะครูฟิล์มอ่ะใช้แอปมาก่อน ก่อนที่จะมาใช้มาใช้บนบนบน YouTube เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ลองกันไปดูนะ ก็ขอขอบคุณคนที่พัฒนามากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทริคดีๆที่นำมาฝากสำหรับคนที่ร้องเพลงทุกคนเลยน่าจะถูกใจเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ต้องโหลดโปรแกรมไม่ต้องทำอะไรเลยทุกอย่างง่ายมากเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจคอนเทนต์และการเรียนร้องเพลงและการร้องเพลงนะครับการฝึกร้องเพลงต่างๆ สามารถติดตามครูฟิล์มได้หลายๆที่เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram นะครับหรือว่าเป็นเว็บร้องเพลง ดอทคอม เองก็ตาม รวมถึงเรามี ไลน์ Official นะครับ ไลน์ แอดร้องเพลง สามารถแอดเข้ามาแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับคอร์สเรียนต่างๆ พัฒนาเสียงพูดและเสียงร้องกันได้นะครับเรามีคุณครูหลายคนเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ว่ามีใครมากนะแต่ละคนถูก train มาโดยครูฟิล์มนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับทุกคนเทคนิคดีหมดเลยนะครับสามารถสอนให้ทุกคนร้องเพลงเก่งขึ้นได้ อย่าลืมแอดมาคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน YouTube ที่กำลังดูอยู่นะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆแจ้งเตือนตัวเองด้วยนะครับเวลามีอะไรใหม่ๆก็จะได้เด้งไปที่มือถือเลยนะครับครูฟิล์มขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังฝึกร้องเพลงตอนนี้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของคีย์เพลงก็อาจจะลองใช้ Music Speed Changer ก็จะช่วยให้นะครับแก้ปัญหาได้เยอะเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับทริคดีๆที่จะนำมาฝากนักร้องทุกคนเลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ